เริ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ไล่ฉีกไก่ ไล่ฉีกไก่ก่อนนะคะ แล้วก็อีกห้านาทีได้กินข้าวแล้ว ฉันอยากกินยำจิ้นไก่มาประมาณพอประมาณพอสมควร พอสมควรอยากกินยำจิ้นไก่ ยำจิ้นไก่เจ้านะคะยำจิ้นไก่ตอนนี้กำลังฉีกจิ้นไก่อยู่เจ้า ตอนนี้เบ็ดเสร็จเลยนะเฉพาะไก่ก็หลายร้อยนะคะพี่ทำเมนูนี้เพราะว่าพี่แจ็คเองจะขายน้ำพริกลาบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะร้อยเอ่อสองร้อยเก้าสองร้อยห้าสิบกรัม นะคะน้ำพริกลาบ เดี๋ยวพี่จะไปทำละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะรอทุกอย่างก่อน น้ำพริกลาบเราใส่นี้เอามา หนึ่งทัพพี สองทัพพี สามทัพพี สี่ทัพพีพอก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาหาว่าเผ็ดเกินไป
ค่ะ
เอาห้าทัพพี อ่า น้ำปลาร้าขวดละสามสิบเก้าบาทสามขวดร้อย เอาไก่ใส่เลยนะผงชูรสนิดหน่อย
ค่ะ
ผงชูรสจะไม่เยอะมากนะคะก็คือเราใส่ไม่เยอะมากนะคะ อ่ะพอ
เห็นปะ
เอาไก่ใส่เลยนะคะเอาไก่ใส่เลยอย่าให้ก้นหม้อโดนเนอร์ อืมร้อยเก้าบาทอันนี้ร้อยเก้าบาทเป็นปลากระดีนะคะ อันนี้ปลากระดีล้วนๆเลยนะคะเนื้อปลากระดีล้วนๆเลยร้อยเก้าบาทเอาแล้วนะเจ้านะโมตัสสะนะคะอันนี้สี่สิบบาทแพงมาก อันนี้สะระแหน่เจ้าสะระแหน่เจ้า
แน่ ผักแพรว
อันนี้ผักแพ้วเจ้านะเจ้าผักแพ้วเจ้า คุณน้องกินข้าวกันค่ะ อุ้ย ว้าย ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าตักให้พี่กรณ์ด้วยไหมคะ ใครพิมพ์คะ มันตกตัวเองอ่ะ เขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะเขาปล่อยให้กูไปเที่ยวคนเดียว เขาปล่อยอะไรเขาจะเอาลูกชายเขา เขาจะดูแลลูกเขาสัญญากับลูกกับลูก ไม่ต้องแดกเหี้ยเลยแล้วค่ะ เอาผักไอ้ผักนั่นน่ะ ผักใบกะเพราไม่มีหรอ
มีสิพี่
อืม
พี่พิมพ์เวลาดีใจด้วยนะคะ หล่อมากเลย
อืม
อร่อยทุกอย่างที่ทำ
อืม อืม
จบเรื่องแล้วจะฉลองหรือเปล่าจ้าจากแม่อรุณครับ
ที่สุด
โอ้ยหิวน่ากินมากเลยพี่แจ๊คจากพี่เอสนะครับ
อืม มึงเอาช้อนมา พิมพ์ก่อน อืม พิมพ์
มาชิมนะครับ
ชิมก่อน เดี๋ยว มึงจัดเลย กูไม่อยากพูดเลยมาก
พริกลาบแซ่บมาก
อ่ะ ลางานไปเยอะแล้วมึงอ่ะ เดี๋ยวมึงจะรุ่งอนาคตมึงอ่ะ โอ้ยช้อนกูลงช้อนกูจม
เอาเอามาพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินกันนี้เนี่ย
ใบกะเพรา
อืม อืม
พี่สุจินทร์ถามว่าใส่อะไรบ้างคะไม่เคยทาน
ก็ต้มไก่อ่ะ ก็เอาน้ำต้ม ก็คือต้มอะไรพูดดิ ต้มน้ำอ่าใบอ่าใบมะกรูดแล้วก็
ก็คือชุดเครื่องต้มยำนั่นแหละครับ เอามาต้มกับน้ำ
ก็คือใบมะกรูดตะไคร้ข่าไปต้มก่อน
ครับ แล้วก็ต้มใส่กับไก่
เรียบร้อยก็เอาไก่เอาล้างไก่ไปใส่ต้ม แต่เครื่องในอย่าเพิ่งใส่นะ เครื่องในอ่ะ อีกสิบนาทีทีหลังค่อยใส่ เดี๋ยวตับมันจะแข็งไป
ปรุงไม่มีอะไรมากเลยครับ เพียงแค่มีน้ำพริกลาบ
หลังจากที่เราต้มเสร็จเราก็เอาไก่ขึ้นมาฉีก ไก่ขึ้นมาฉีกปุ๊บก็เอาไก่กลับไป ไก่กลับไปปุ๊บก็เอาน้ำพริกลาบที่เราขายแบบเอาน้ำพริกลาบใส่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรสนิดหน่อย เดี๋ยวใส่เยอะนะคะ เปลือง แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อืม
อ๋อ เห็นไหมคะหนู หนูมีควยค่ะ ไม่มีหี น้องบีบี้บอก
อืม
พี่น้ำน้ำบอกว่าของโปรดหนูเลยนะ แต่หนูใส่หนูจะใส่ขมิ้นด้วย บ้านหนู
อืมมันเป็นสูตรใครสูตรมันอ่ะ
สวัสดีครับ ไม่พบนานสวยขึ้นอย่างแรงมากๆจากพี่ทองนินประสบโชค
อืม
ใส่หัวปลีด้วยอร่อยเลยค่ะ สามีเคยสอนไว้ก่อนตาย
อย่าให้กลับมาเกิดอีกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมหัวปีมันจืด
จากพี่ธัญญา
การที่เราใส่หัวปีอ่ะ มันเป็นการกินครอบครัวใหญ่ แล้วสมัยก่อนไก่มันเป็นไก่บ้านไม่ใช่ไก่ซีพีไง
อืม
ไก่บ้านตัวนึงอ่ะ
เป็นไก่บ้าน
แล้วครอบครัวใหญ่อยู่กันสิบกว่าคนมันต้องหาอะไรมาใส่ ไม่ว่าจะใส่ก้านใส่หัวปีใส่นั่นใส่นี่
มีหัวปีด้วย
อืม คนสมัยก่อนอ่ะ
หัวปีต้มนะ
คนจะฆ่าไก่ตัวนึงอ่ะ ไปจับไก่จับอะไรมาแล้วไก่ตอนบ้านนอกอีดอกไก่เป็นโปลิโอ
ไก่บ้านนะ
ขนดกมากนะไก่บ้านนอกอ่ะ
ไก่ตัวเล็ก ไก่ไม่มีเนื้อ
ไก่บ้านนอก อันไปลวกน้ำเผาขนปุ๊บอีดอกนึกว่านก เขาก็ ก็ว่านกกระปูดอีดอกก็เลยเอานกน่ะ
เขาเลยต้องหาอะไรอย่างอื่นมาใส่
ก็เลยต้องหาอะไรมาใส่ไง
ตัวมันเล็กเลย
แล้วเวลาไปใส่หัวปีมันจืดอ่ะ
ตัวทุกบ้านแหละว่านอกส่งหัวปีอ่ะ
อืม
อยากให้พี่แจ็คลองเอ่อลอง
บ๊ายบายค่ะ